สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่าน สวัสดีเพื่อนๆที่รักทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตอนนี้ก็เวลา เก้าโมงกว่าๆนะครับ ก็มาตามดูต้นทุเรียนที่มีการสะสมอาหาร ไว้เพื่อทำดอกกันต่อนะครับ ก็เป็นการทำดอก แบบธรรมชาติ ทำดอกตามฤดูกาล ที่ไม่ได้มีการโฉบสารแต่อย่างใดนะครับ เพราะว่าเป็นการปลูกทุเรียนในเขตพื้นที่อีสาน ก็คือเขตพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็ถือว่ายังเป็นมือใหม่อยู่นะครับ กับการปลูกทุเรียนมา ห้า ปี ก็จะไม่ไปเปรียบเทียบ กับที่เป็นมืออาชีพนะครับ ที่เป็นมืออาชีพแล้วนะครับ เพราะว่าผมยังเป็นมือใหม่อยู่ วันนี้ก็จะมีในส่วนของ มาทำที่โคกทุเรียนนะครับ แล้วก็จะมาดูในส่วนที่ เราได้ใส่ อะไรบ้าง มาก่อนหน้านี้นะครับ ก็สังเกตเห็นใบ ก็ได้รับแสงแดด ก็มีความสดชื่น ก็สังเกตเห็นยอดหนึ่ง ที่มันแห้งนะครับ ตรงนั้นคือหนอนนะครับหนอนมา มาเจาะที่ปลายกิ่ง นะครับก็มีไม่เยอะเนาะเห็นอยู่กิ่งหนึ่ง มีหนอนนะครับ ถ้ามียาหนอนก็พ่นได้เนาะฉีดพ่นได้ สำหรับวันนี้นะครับหลังจากทำคลิป กินข้าวกินปลาเสร็จเนาะผมยังไม่กินข้าวเช้าเลยนะครับ ก็จะมาตัดหญ้านะครับ ตัดหญ้าลงให้ต่ำให้เตียนเลย ตัดให้ถึงพื้นเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็น่าจะประมาณสักบ่ายๆเนาะอาจจะเป็นบ่ายสี่โมงกว่าๆนะครับเพราะว่าเริ่มมีแสงแดด อากาศก็น่าจะร้อน บ่ายสี่โมงกว่าๆก็จะมาใส่ปุ๋ยให้ วันนี้ก็จะเป็นการเดินปุ๋ยในส่วนของกลางท้ายสูงนะครับ ผมจะเดินให้สักหนึ่งรอบ ก็คือแปดยี่สิบสี่นะครับแปดยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ ก็มีการโชยน้ำตามตามปกตินะ ที่เป็นปุ๋ยเคมีนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ ย้อนกลับไปเมื่อวันที่สี่เดือนตุลาคมก็คือเดือนนี้นะครับ ก็เป็นการมาหว่านผงยิปซัม ใช้ร่วมกับปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับ ผมก็ใช้เป็น สิบสอง สามสาม ไป พร้อมกันนะครับ แล้วก็ให้น้ำตาม ถัดจากนั้นมาเจ็ดวัน ก็คือวันที่สิบเอ็ด ก็มาใส่เป็นปุ๋ยอินทรีย์ซึ่งเป็นปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดนะครับ ซึ่งปุ๋ยอินทรีย์ผมใส่เป็นประจำทุกหนึ่งเดือนอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะมีดอกหรือไม่มีดอก อันนี้ใช้ประจำนะครับ ในส่วนของทางใบนะครับ ถ้าเรามีการให้ทางดินเนาะ ทางใบก็จะมีมาเพิ่ม ก็จะใช้เป็นสี่นะครับสี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบหกนะครับ ฉีดพ่นทางใบซึ่งเป็นปุ๋ยน้ำ ผสมกับ สาหร่ายนะครับสาหร่ายทะเล สองตัวนะครับ ผมจะไม่ใช้หลายตัว ก็อาจจะไม่ต้องสับสนนะครับ ถ้าเราใช้หลายๆตัวนี่มันก็ ไม่รู้อะไรเป็นอะไรนะครับ ผมก็จะมีอยู่แค่ สี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบหกเนาะ บวกกับสาหร่ายนะครับ ฉีดพ่นทางใบ เพื่อ เป็นการส่งเสริม การออกดอกนะครับก็จะฉีดพ่นเป็นระยะระยะนะครับระยะระยะไป ส่วนปุ๋ยทางดินนะครับ รอบนี้เป็นแปด ยี่สิบสี่นะครับ ก็ อีกสิบห้าวันเนาะอีกสิบห้าวัน ก็นับบวกบวกเจ็ดบวกเจ็ด วันนี้ยี่สิบสามตุลาสิ้นเดือนก็อีกเจ็ดวันเนาะสิ้นเดือนเจ็ดวันแปดวันนะครับ ตุลาคมมีสามสิบเอ็ดวันเนาะ ก็บวกไปอีก เจ็ดวัน ก็จะเป็นวันที่เจ็ดหรือวันที่แปด พฤศจิกายน ก็คือสิบห้าวันเนาะประมาณ สิบห้าถึงสิบหก วัน ก็จะมาใส่ปุ๋ยให้อีกนะครับ รอบต่อไปก็คงจะเป็น อินทรีย์เคมีนะครับที่ผมได้ซื้อ มาเก็บไว้แล้วนะครับ ก็จะเป็นหกสามเก้านะครับ ก็จะใช้เป็น ของพี่ชิงไปก่อนนะครับอันนี้ก็ไม่ได้โฆษณานะ ก็ซื้อมานะครับซื้อมาก็จะใช้เป็นตัวนี้หกสามเก้านะครับ ก็เป็นการ ใส่ทางดินให้นะครับทางใบก็ ตัวนั้นไปนะครับตัวที่ผมได้กล่าวไป ในเรื่องของการที่จะ มาอดน้ำนะครับอดน้ำ เนี่ยก็ต้องไปดูนะครับ ที่อีสานเนี่ยมันอากาศก็ร้อนนะครับถ้าเราอดมากๆเนี่ยมันก็จะโศกเยอะเนาะ ทุเรียนจะโศกเยอะนะครับ เพราะว่ามีความร้อนนะครับ แต่ก็จะทำอยู่นะครับ ก็อาจจะเป็นสี่วันหรือห้าวันประมาณนี้นะครับ แต่จะให้ถึงอาทิตย์เนี่ยก็คงจะต้องดูนะครับต้องดู เพราะว่ามันร้อนมากนะครับ สี่ห้าวันนี่ก็พอจะได้เนาะ ทำโศกนะครับ กักน้ำ ในส่วนของใบ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ ก็ ไม่ไปเปรียบเทียบกับมืออาชีพนะครับ ผมทำใบก็ทำได้ประมาณนี้แหละ นี่ครับ ก็อาจจะไม่ถึงกับดำเข้มนะครับ ไม่ถึงกับดำเข้ม อ๋อ เครื่องบินอีกขึ้นอีกแล้วครับ ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าหากว่ามีเสียง เสียงเครื่องบินโดยสารเนาะ เข้ามาในคลิปนะครับ อ่า อ่า ก็ ขออภัยด้วย นี่ครับ ใบ ใบมันก็จะมีส่วนที่ดำเนาะ เขาเรียกว่าใบมันดำ ใบเข้มนะครับ แล้วก็จะออกลักษณะที่ว่า มีสีเขียว สีเขียวที่ยังไม่เข้ม เนี่ยใบตั้ง โดนแดดใบใบขึ้นมาเลยนะครับเนี่ยกระดกขึ้นมาเลย นะครับ ดูใบ เนี่ย ประมาณนี้แหละนะครับเพื่อนๆก็ใบไม่ไม่โตมากหรอกนะครับ ได้เท่านี้นะครับ ทำได้เท่านี้ก็โอเคแล้ว ก็ มองเข้ามามันก็จะหนาอยู่นะครับแต่ถ้าเราเข้าไปในในใต้ทรงพุ่มเนี่ยมันมันก็จะโปร่งๆเนาะ เพราะว่าผมก็จะเจ็บแขนงนะครับเจ็บแขนงในส่วนที่มันตั้งขึ้นนะครับที่มันเป็นกระโดงนะครับ กิ่งแขนงที่มันอยู่ข้างๆเนี่ย ก็พยายามเก็บเอาไว้นะครับเก็บไว้ก่อน ก็จะไม่ออกนะครับ ไม่เอาออก ดูใบนะครับ ใบ ตั้งเนาะโดนแสงแดด ก็ไม่ไปกักเยอะนะครับกักโศก โศกมากก็ <laughs> ไม่ดีนะครับ ที่อีสานเนี่ยนะครับ แล้วไม่มีการทำสารแต่อย่างใดเนาะ เป็นการปลูกทุเรียน ในแบบ ค่อนข้างจะออกธรรมชาตินะครับ ก็มีอยู่ประมาณ ที่ผมจะต้องทำเหมือนกันเนาะ มูซันชิงต้นนั้นก็ก็ก็จะลองดูนะครับ มีหนึ่งแล้วก็หมอนทองต้นนั้น สองสามต้นนี้นะครับสาม ต้นนี้ก็กิ่งเยอะเลยเนี่ยต้องไปเก็บออกเนี่ยกิ่งแขนงนะครับ หนึ่งสองสามสี่ต้นนี้เนาะสี่แล้วก็ห้า ห้าต้นนี้นะครับต้นนี้ก็ทำด้วย ห้าแล้วก็โคกสามต้นแปดเก้านะครับเก้าต้นโน้นนะครับ ก็จะทำเหมือนกันนะครับทำเก้าต้นเนาะ ที่เป็นต้นใหญ่นะครับ วันนี้จะทำแบบนี้แหละ ทำแบบที่ผมได้กล่าวมานะครับ ถึงแม้ว่ามันจะยังมียอดอ่อนเนาะเนี่ยมีใบอ่อนออกมาอยู่ก็ตามนะครับ ผมก็จะใส่ปุ๋ยตัวนี้ไปเลย เดินปุ๋ย กลางท้ายสูงไปเลยนะครับวันนี้ หลังจากตัดหญ้าตอนเย็นก็มาใส่เนาะ มาใส่รดน้ำตามนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู กิ่งแขนงฝั่งนี้นี่ครับ กิ่งแขนงที่มันออกข้างนี่ครับ ก็ก็ไม่ตัดไม่ตัดเลยนะครับ ปล่อยเลยเนี่ยที่มันออกข้างๆนี่เนาะปล่อยให้ขึ้นเลย แต่ถ้ามันออกนี้นะครับ ออกท้องกิ่งแล้วก็ จัดการเอาออก แขนงเล็กๆนะครับ ดึงออกดึงออกดึงออกนะครับ แล้วก็แขนงกระโดงเนาะ ที่มันขึ้นมากระโดงเอาออกนะครับเนี่ยเดี๋ยวนี้มันก็จะ ถ้ามันขึ้นเป็นกระโดงก็ ก็ตัด นะครับ ส่วนมากมันจะออกไปข้างนี่ครับออกแผนข้างเนาะ กิ่งก็ถือว่าใหญ่อยู่นะครับ แต่ละกิ่ง มีความสมบูรณ์กว่าปีที่แล้วเยอะ ปีที่แล้วก็มีดอกเยอะเหมือนกัน แต่ว่าเนื่องจากสภาพอากาศ ฝนมาพานะครับก็ทำให้ดอกร่วงดอกร่วง ก็ต้องรอดูนะครับ เก้าต้น หมูต้นนี้นะครับ ปีนี้เอาด้วย เอาด้วยเพราะใบเยอะมากนะครับ ใบเยอะมาก หมูต้นนั้นก็เริ่มสวยเนาะต้นที่มีปัญหาเนี่ย ใบจะสวยมากไปดูใกล้ๆนะครับ ตอนนี้ ต้นนั้นก็โอ้ สวยมากนะครับ อ่ะนะครับ เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไป คลิปยาวๆก็ถ้าไม่มีสาระก็คนก็ไม่อยากจะดูเนาะ อ่ามันก็มีบ้างไม่มีบ้างนะครับ บางวันก็ทำคลิปที่ไม่มีสาระอะไรเลย เดินชมทุเรียนอย่างนี้นะครับ แต่วันนี้มาดูในส่วนที่จะต้องทำนะครับ ก็คือตัดหญ้า ให้ปุ๋ย ทางดิน แล้วก็ เป็นการมาฉีดพ่นเสริมทางใบนะครับ ฉีดเป็นระยะระยะไปนะครับ สะสมไปเรื่อยๆ กระตุ้นไปเรื่อยๆนะครับ ใช้เป็นสี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก บวกกับสาหร่ายทางใบ แล้วก็ตัวนี้ เป็นแปด ยี่สิบสี่วันนี้นะครับ อีกสิบห้าวัน มา เปลี่ยนเป็นหก สาม เก้า อินทรีย์เคมีนะครับ อลองดูนะครับ ก็เป็นการปลูกทุเรียนเป็นการทำทุเรียน ก็ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ เราศึกษาไปเรื่อยๆอาจจะอาจจะไม่ใช่มืออาชีพ แต่ก็อยากจะลองนะครับ ขอบคุณครับผมที่เข้ามารับชมครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ